ทำไมประเทศไทยถึงถูกจริตคนทุกชาติพันธุ์ทุกโซนบนโลกใบนี้ จนเขาแห่มาไทยกันมากมายหลากหลายครับ กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ สงสัยทำไมประเทศไทยถูกจริตคนทุกชาติบนโลกใบนี้ครับ เลยแห่กันมาทั้งแขกอินเดีย พวกอาหรับ พวกอิหร่าน อิสราเอล ซึ่งไม่ถูกกับอาหรับ แต่ก็ชอบมาไทยเหมือนกัน ฝรั่งยุโรปออสเตรเลีย อเมริกา คนเอเชียมองโก หลากหลายนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่นเกาหลี หรือคนแอฟริกาผิวสี อย่างเคนยาไนจีเรีย ก็ยังแห่มาไทยกันทั้งนั้น พอมองไปที่ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ ไต้หวัน มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเขาค่อนข้างจำกัดอยู่เฉพาะที่เป็นเอเชีย มองโกลอยซะส่วนใหญ่ มีฝรั่งบ้างปะปาย คนผิวสีนิดหน่อย แต่แขกอาหรับแขกอินเดียแทบไม่เจอเลย เหมือนญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ไต้หวันถูกจริต คนไม่กี่ชาติพันธุ์ แต่ทำไมประเทศไทยถูกจริตไปซะทุกชาติพันธุ์บนโลกใบนี้เลยครับ เราทำได้ยังไง อากาศไทยก็ไม่ได้หลากหลายแบบญี่ปุ่น เกาหลีใต้ด้วยซ้ำ มีแต่ร้อนกับฝน ขอบคุณครับนะฮะ ไปดูด้านฝั่งความเห็นเลยละกันนะครับผม ความเห็นที่หนึ่งนะฮะได้ตอบกลับว่า ประเทศไทยเนี่ยจัดว่ามีความพร้อมในด้านการท่องเที่ยวเกือบทุกแบบเลยครับ ค่าครองชีพก็จัดว่าถูก ระเบียบวินัยไม่เข้มงวดนัก คนไทยนิสัยดี ไม่คลั่งศาสนา อาหารอร่อย การเดินทางไปมาทำได้สะดวก เหล้าเบียร์อบายมุขพร้อมมูลนะฮะ ความเห็นต่อไปนะครับผม ที่เที่ยวสวยและมีความหลากหลาย อาหารอร่อย ค่าครองชีพก็ไม่แพง คนไทยส่วนมากต้อนรับขับสู้ดี การเดินทางค่อนข้างสะดวกสบาย ที่พักมีทุกระดับ ช้อปปิ้งดีงามใน 3 โลก และที่สำคัญสนุกและทำอะไรได้ค่อนข้างอิสระเสรีนะฮะ ความเห็นต่อไปนะครับผม ไทยติดต่อกับต่างชาติมาตั้งแต่อยุธยา วัฒนธรรมหลากหลาย เปิดกว้าง อาหารมีทุกรสชาติ อาหารสำคัญมากๆ อย่างคนไทยไปนอกยังต้องพกน้ำพริกไปกิน ที่นี่มีให้เลือกตามสบายและราคาถูก อากาศไม่หนาว เที่ยวง่ายตลอดปี คนไทยเป็นมิตร และพยายามสื่อสารกับนักท่องเที่ยว บางประเทศพูดภาษาไม่ได้ ไม่มีใครช่วยอะไรเลย แต่คนไทยส่วนใหญ่ในที่ท่องเที่ยวพูดอังกฤษได้ ความเห็นต่อไปนะครับผม เราเป็นกลางของคนทั่วโลกมั้ง ทุกเชื้อชาติทุกประเทศ ทุกเผ่าพันธุ์ ทุกเพศด้วย เอาจริงๆในเขตประเทศเรามีประเทศไหนรับ LGBT LBGT นะฮะขออภัยด้วยฮะอย่างไทยบ้างในอาเซียนเนี่ยไม่มีเลยสิงคโปร์มาเลเซียอินโด ถ้าเพศที่ 3 มาอาเซียนยกให้ไทยเลยทั้งจีนมาเลสิงคโปร์ญี่ปุ่นไต้หวันก็มาเที่ยวไทยเป็นหลักเดือนเมษายนก็ถึงฤดูเก้งเที่ยวไทยนะฮะคงแห่กันมาเติม เดือน 6 ก็มีปาร์ตี้ส่งตรงจากสเปนอีกรอบที่พัทยาประเทศอื่นเนี่ยมาเที่ยวลองๆในเอเชียก็มีแค่ไต้หวันกับญี่ปุ่นเองมั้ง ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม มีความหลากหลายเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวมากๆแบบหรูๆแพงๆก็มีถูกๆเน่าๆก็มี <laughs> ท่องเที่ยวสาย dark ย่านโคมแดงผับบาร์ก็มีให้เลือกทุกแบบหรือจะเที่ยววัฒนธรรมวัดวาอารามวังประวัติศาสตร์ก็มีให้ทุกภาคหรือจะเที่ยวธรรมชาติป่าเขาทะเลชายหาดก็มีค่าครองชีพก็ถูกของกินก็หาง่ายมีหลายแบบง่ายๆเลยมาประเทศไทยคือสามารถเก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้แทบทุก feel โดยรวมๆแล้วมันก็คุ้มนะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะเพื่อนๆมีความเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผมคลิปหน้าอยากพูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ